ซ่อมรถครับ
เป็นไรครับ
สเกิร์ตหลุดครับ หลุดขาออกไอ้ทางออกเมื่อกี้เลย
เคเบิลไทย
ซับเกี่ยว
โอ้ ยาวตัดสั้นต่อ
ใช่พี่
ไม่พอก็ย้ำแม่งเลย
เนี่ยซ่อมง่ายๆเลย cable tie กับน็อต
เอ้ยก็เอา ดูเวอร์ชันล่าสุดของรถเขาดีกว่า โอ้โหอะไรครับเนี่ย อัปเดต <laughs> แจ๊ส GD โอ้ถังน้ำมันใหม่ว่ะ สาย fitting โคตรเดือด ปั๊มติ๊ก เกียร์ออโต้ เก็บยังนะเอาออกให้หน่อย เตี้ยจัด อันนี้ลบเท่าไหร่แล้วเนี่ยล้าหลังเนี่ย
15 16เองพี่แต่ล้อมันกว้างไงมันเลยดูแบบเยอะ
อ๋อ15 16ล้อมันเท่าไหร่9 ครึ่ง
9 ออฟลบ5
9เอาออกไปลบมา จริงๆสงสัยมานานแล้วใส่ได้5อันจริงวะ โอ้โหกระทะแม่งสุดยอด โคตรเฟี้ยว เราจะพบคันนี้ได้ใน TikTok นะฮะ
ไม่รู้ผมว่าพี่
โคตรมันเลย ให้ดู fitment คันนี้15 16สุดยอด stance นี่ไง โอ้โห มองจากข้างหน้า โคตรจะโหด นี่เขาได้ทีมใหม่ไปนะเนี่ย โซสเกน ติดตามได้ในช่องทาง TikTok
แคมเบอร์ซิลปิดครับ
<laughs> ก็ถ้าใครสนใจคันนี้นะฮะ TikTok เลยฮะ Camber Stupid ทำทุกอาทิตย์แน่นอน